ดอกสวยๆค่ะเพื่อนๆ ของกกพื้นราบชวา เป็นชื่อสายพันธุ์เนาะ ชื่อวิทยาศาสตร์ก็ใส่ไว้แล้วเนาะ อ้ออ่านไม่ออกเพื่อนๆดูเอา ตัวนี้จะปลูกเป็นไม้ประดับนะเพื่อน จะอยู่ในวงกกทั่วไปเป็นไม้น้ำเนาะ บนบกก็ปลูกได้ ในน้ำก็โอเค ชอบชื้นแฉะ ใครที่มีสวนนะคะ ที่เป็นสวนไม้น้ำ นำกกชนิดนี้ไปปลูกประดับได้เลย ใบสวยนะ ใบจะคล้ายๆกับใบของเตยนะคะ เอามาเข้าช่อกัน ทำเป็นดอกไม้แห้งได้นะเพื่อน ประดับบ้านนะคะ นี่ลำต้นของเขาชัดๆ ตัวนี้เมล็ดแก่จัดจะเป็นสีดำ ใครที่สนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ก็สั่งเข้ามาได้นะ จัดส่งเมล็ดพันธุ์ เก็บเงินปลายทาง ขอบคุณค่ะ